หนึ่ง จิตวิญญาณในการสร้างสร้างอะไรเขาคนได้หมด จิตวิญญาณขันวิญญาณ
ขอบคุณครับขอบคุณ ของขวัญนะครับ
เห็นปะเป็นไรคะหนู
ขอบคุณของขวัญพี่นิกกี้นะครับ
ได้ยังไงล่ะ
เท่าไหร่แล้วเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ฝากแม่ขอหน้าจอให้หน่อยนะครับ
มาทีละใบทีละใบก่อนพี่เจ้าคนแรก
จะมาบอกกู สู้นั่นน่ะ
ถามจริงค่ะพี่เบียร์
กูหากับลูกเดียวเด้อ
จะมอง
หากับห้านะแจ๊
มาเสือมาแต้มเลย
กูไม่ได้ด่านะคะแต่มือฟองหมดเลย
พี่คิวรองหยอดเลยเด้อ
น้องตื่นนาง
สวัสดีครับ สวัสดีแม่อูสารนะครับ
มาทีละใบ
ตอนนี้ฝากแม่ขอหน้าจอให้หน่อยนะครับ
ข้างไหน กูได้ไปขึ้นบล็อก อยากอ่านจำนวน
ขอบคุณครับขอบคุณแม่สมเพียรนะครับ
ได้ยินว่าเฝ้าเหรอก็เลยบอกว่า
แม่
มาฟิล์มมา
เน็ต ชัดไหมครับ
สู้วันแรกแม่กูต้องเทน้ำทีม วันนี้ก็ได้ชนะที่หนึ่งที่สองเนาะ โอ๊ยกูเห็นหัวแล้วแล้วปัดนี้ บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ส่งบ่ส่ง
ชัดครับโอเคครับ
บ่ผ่านบ่ผ่าน หา
วันนี้ฝากขอหน้าจอส่งของขวัญให้หน่อยนะครับ
ไถนารับจ้าง ไม่กินกูบอกคะ ไม่กูได้เป็นแม่สุด
ไปยาวเสือยาวๆเลย หยุด
เตรียมตัวค่ะ
ไปตามมา ล็อกเลยมาเดียว มาเดินพี่เจ้า
ได้อยู่
เจ้าไม่ได้เลยค่ะ
ลูก
ได้อยู่ งามเลยแม่ทางเกินอยู่แล้วทางเขาสั่งมางามเลยพี่โบ ออกไม่ออก
หยดแล้วสวย
แกแล้วก็แล้วยอด คนหนึ่ง
ล้าง
โอ้ย
ถ้าเห็นท่านได้ตีกันด้วยอยู่
8 9 18 9
ได้แล้วพี่เจ้า ล็อกเอา ออก
สวยเนาะ
สวยกระดอกสวยมาก ให้ความจริง
มีคนสั่น ยังบอกงานดี เอาไว้ข้างหลังเด้อพร้อมเด้อ พร้อมนะจ๊ะ เอา เกมเลย
ร้อน
ได้
ขอบคุณครับขอบคุณแม่ๆนะครับที่เคาะหน้าจอให้นะครับ
พี่จากมั่วค่ะ
ขอตบก่อนตามสัญญานะคะสัญญาเลยครับ
ตาม
สนุกเล่นไหม
เล่นไหม
แต่ก็รีบ
มีรูปปากภาพมือถือ
ไม่มีรองเท้าให้รี
ไม่มีเคาะหน้าจอส่งของขวัญได้นะครับ
อารมณ์มันจะของกิน สาม
เลี้ยวข้าว
ลง
ให้มึงเด็กตอง ไปตะโกงจะเห็น ไปจากนี้เลย เรื่องนี้
จุฬาได้เหี่ยวมากเราต้องนี้ตลก
ทำนั่นร้านมันน่าจะได้เตรียม
ไลน์นี้จะถ่ายน้องถ่ายของแม่
ก็มาตีแล้ว
จะเล่นแบบนี้นะโตขา
แค่เดือนขา
จุฬาน่ารัก อยากให้คาดอยากเวลาจะได้แบบ
มาแม่พี่เต้ย
ตีเกมบัตตี้ต้าหยอง
ไม่จ่าผสมว่าของ
เจ้า
คือบ่ออก นี่พี่จะเข้าไป ขายคนอื่น
ตา
มาเกมที่สาม อันนี้ให้ตัวเอาอีหลี
ลูกแรก
เอาอีหลีเด้อตันวันนี้เอาอีหลีเอาเริ่มไปครบทีมแล้วเอาเริ่ม ลึก2-0แล้วใต้เอาอีหลีเด้อ
ก็ได้สอง
คันแพ้สติตัดผมเป็นเกย์
เขาได้2 เซตแล้ว
อันนี้ทีมไม่
โอเค
ลาไม่มีบล็อก คือจะช้าอยู่หรอกต่อให้เป็นดีจ้า
เอาอีหลีเด้อ
นี่แหละแม่
ช่วย
ก็เห็นแม่ทำไมจาก
ใน
สวัสดีพี่เต้ครับ
แต่ว่าแม่ถ่ายจากปัว มันอยู่ปัวจะกินข้าว
ไม่ทำไม่ก่อน
วันนี้ฝากแม่เคาะหน้าจอให้หน่อยนะครับ
โอ้แทนที่จะขึ้นให้มันถึกหรือเปล่า
มาครับ พระเอกบุ้ยฝั่งนู้น ฝั่งนี้ก็จะเป็นกุ้งธินกรนะครับ
คันแพ้สติตัดผม
น้องเตอร์ได้คู่กัน
ให้แม่ส่งของขวัญด้วยนะครับ
3-2
เขาก็จะไปสู้
นี่เลย
บอล
มา
เอาคือเท่า บอลที่
ตำมือเลย แกแค่นี้ฉันได้เลือด
เอา ทำไมเล่นแรงจังไม่กล้าเล่นด้วยเลยอ่ะ ไม่กล้าเล่นด้วยนะเล่นแรงจัง
อันนี้กุ้งธินกรครับ
การกีฬาไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร ไม่เป็นไรลูกการกีฬา
แต่พี่จ้าสั่นใจก่อนเพื่อน
คัดสุดแล้ว
คัดหล่อมาเนี่ยผม
ไม่ บุหรี่
ไม่ได้จ้าทัดปัดไปหนึ่งกล่องกับมี่
เบิกมาเลยค่ะ
ปีจะมาทัดปู่เมื่อกี้จะมา ในยินอยู่
บอกค่อยๆก็ได้ยินเนาะ
อาจจะแบบพ้นเฉดสถาน
ฮะ พี่
ล้างก่อน
พี่ยองพี่เออ
แต่ชายผู้อื่นน้ำ
ไอ้บอมบาดกู
เอาจริงเด้อเอาจริง
แม่ส่งของขวัญได้นะครับ
ให้ตุสนาเด้อไม่อยากตัดผม
โอ้แพ้แล้ว
5-4ได้สามเดือน
ตัดดอกผม
ทุกคนล้มบอล
นี่เจ๊ตัดผม
ได้เป็นเกย์
วิ่งไหมวิ่งไหม
คุณ จะไม่เกี่ยว
6-4
อยากให้กูตัดผมสิ
ไรนี้
ไม่ได้ไปใส่
5-6
เอาจริงเด้อเขาเห็นดีเด้อ5-6
โอ๊ยก็ได้ตัดผมเลยกู
19
ช้าๆมาเอ้า พี่น้องกูจะได้ตัดผมเลย
ห้า
จีฮอดแล้วจะบอก
เออมีจ่าพิษเหลี่ยมอยู่เนาะ
เรียกว่าเอาจริงเอา
เขาที่นุ่มบอลไม่แย่จ่าตัด ยังได้ไปหาถ้วย
มา ตีเดี๋ยวนี้ ได้
ว่าตี
ตี เปล่า
ป้าบอกว่า
เขาจะตีใส่ปะนั่น
6 8
ปกติจะได้จับแบบพี่นัทงานคนละ
ตีไปกัน
จะไปดีดู
ฮะ เป็นยัง
ไม่ทันไม่ทันเขาจะตกใจอยู่มันตึ้มตรงหน้าตรงนี้เลย
ลูกปั๊มดี
เอาไหมเอาไหมท่านแท้ 8
หาไหมไม่ได้กบวชหรอก ไม่ฉันตัดผมยังไงฉันก็ไปลุก
สวัสดีแม่มารีนะครับ
อ้าวเสิร์ฟไปที่เสีย
9
ให้แม่เข้ามาเคาะหน้าจอหน่อยนะครับเคาะหน้าจอส่งของขวัญพูดคุยทักทายได้นะครับ
97แล้วตัดแน่ๆนั่นแหละคนตัดไหายข้างหลัง
กูจะดื้อกูจะได้บวช อาจะเจือเด้อผมจะรับประสงค์ช่วยกัน เอาขึ้นไหม3.50 เมตร ได้อยู่มา
โอ้ยทีแอนยังได้แต้มเลย
เขาก็เห็นที่ทาง
โอเค อ้าวไปตีตะโกนบ่อน
ได้
ได้อยู่มาช้ามา
เก้า
เดี๋ยวสิแค่
เท่า
เอาแล้วเอาไปตัดออกให้เจ้า
เอาเห็นดีๆเด้อซอยกันเด้อจะได้ มาแล้วมาแล้ว
เด้อ
ไม่ได้ตัด
19
ตัดค่ะเกียร์ยังไม่จบค่ะได้ตัดแน่นอน
11 9
เอานำไปลูกนำไปโอ้ยเอาขึ้นอีกกว่านี้เด้อ
อะไรก็ อะไรเขาเดียว
เออคือแบบนี้ห่างไปเลยไหม
ใจฟู
ใจชื่นจะมาแล้วฟูเหมือนเบนเล่เลย กำลังดีใจค่ะ เอาช่วยกันเด้อช่วยกันเด้อ ขอบคุณพระดำพระสูง ช่วยกันช่วยกันช่วยกันมันดี ไป
มันจะได้ตัดเล็บ
11 12
ถ้าที่ตื้นหน้ากันแบบนี้
เสียได้เจ้าเมื่อกี้
เหนื่อยดีจะเล่นตามเลยแบบนี้ ช่วยกันช่วยกันเอาไปเล่นไหม
เราบูมาเด็ด
ตีสิตี เลิกไม่ได้ตัด
31อุ้ยตีดีมันอีกจังเลยที่ได้ตัดผม
ตัดอยู่ดอก กูย่างอยู่จะเป็นห้อง
โอ้ยแบบว่าเบิร์ดหวังแห้งลงตลอด
วิ่ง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 เอาได้อยู่วิ่งไปเลยไหมเด็ด
ขอบคุณแม่ๆนะครับที่ขอหน้าจอกดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ขอบคุณของขวัญจากแม่ๆทุกคนเลย
เราอยู่ไปไหม
โอ๊ยโอ๊ย แห้งเลย ไป
พี่ตามต้องตั้งสูง
ไปหาบอดตัว
สูงมาไหนมันยุดหาไม่แรงไปถาม
กินแสดงผม
ไกลปวดแล้วว่าเรียนมาก
ขึ้นไหมขึ้นไปช่วยเร็วๆ เอาได้เดี๋ยวติดมือไปอีกออก
15 12
เขาไม่ได้ว่าอย่างนี้จะเป่า
กดเลี้ยวจากเขาปัดทวง
ดำตีข้อทองนะคะ
นั่งไปยังไม่
บอยังคนดี จะเป็นโทษ
นั่งตีหอดของบอกเป็นตะลำบากตีให้มันเหลวอยู่นี่
บอจะเป็นโทษ
ขอบคุณครับขอบคุณของขวัญจากแม่ๆนะครับ
ช่วยหน่อยวิ่งหน่อยวิ่งหน่อย
36
เอาช่วยกันช่วยกันไม่เห็นกูบวชอยู่ เอาช่วยกันช่วยกัน อันจะบ้าเนี่ยยังไม่ได้ห้อง
แม่ๆขอหน้าจอส่งของขวัญได้นะครับขอบคุณครับขอบคุณหนาใจนะครับ แม่ๆบ้านเต้านะครับ
สิตีเลยซับ 7-4แล้วได้
ไปโอ้ย เห็นยังเด้อลูกเด้อแม่กับมึงไง เออโอ้ย
ลง
ขนาดค่อยเลยนะ คือบังเด้อมันเห็นค่อยๆเลย
เอาแห้ง
เห็นค่อยๆขนาดปวดแขนได้หัน ปวดถึงว่า เอออันนี้
ขอบคุณแม่หน่อยนะครับ
เนี่ย
19 19
ขอบคุณแม่หน่อยประทายนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้หนู
เอาจับเสืออ้วน เออพอดีกันพอดีเจ๊แก่ละมืดเจ๊อีกเด้อ บอต้องมี
จูเนียร์ยุ่ใส่กลับบ้านเหรอติ
ไป
ซาโบและตีกันสลัดเด้อเขาต้อง
ตาปัวแต้มตาคุณเนื้อเสือไว้
คันบล็อกมาจะยอดเด้อซาโบ
ตายยังก่อน
ซาโบ
5 ใบพี่เก้า
ได้อยู่
เก้าต่อ
ด้วย จะมาแอปนี่ยังมาเก็บก่อน
ว่ามันเสียหมดเลยได้มาหัวขวนเขา
ฟ้าตุลาสู่หัวแห้งให้
หัวแห้งให้
หนา
เอาเมียเอาเมีย
สวัสดีแม่พะเยานะครับ ขอบคุณหัวใจจากแม่พะเยานะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ สวัสดี141คนนะครับ
มากันยังมากัน